อุ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ไปเร็วเร็ว
เดินแบบ
โอ้โหเดินแบบ อ๋ออุ้ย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  ไม่มีอะไร บ๊ายบาย
จัวได้อยู่ทางยากมาก มีดอก
สวัสดีค่ะ กัตติยา channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไป
อ๋อเหรอ
เที่ยวเพล
อ๋อ มีหินามอยู่
นๆเดินที่สวนยายนะคะ ไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ปลอดโควิดแน่นอนค่ะ
ไม่ข้ามได้ไหม
หนึ่ง สอง เอ้ย เยี่ยม นี่หุบเลย
โอ้ ตอนนั้นหนูอยากเล่นอยู่
เห็นไหมนี่ อยากเล่นเหรอ จี้หุบจี้หุบ
จี้จี้
หน้าปัญญอบ
จี้
เจ้า
จี้จี้
จริงๆมันชื่ออะไรอ่ะ
ไปเลย ลงไปเลย
อ่ะ
เดี๋ยวมาเล่นใหม่นะ
มาเลย มาเลย หนูจะถือเหรอ อ่ะ ถือเลย
มีหลุมด้วย
ถ่ายนี่ด้วยดิ
ว้าว กองทัวร์
เจ้าเยอะแยะเลยนี่ คนถือตัว
มีวัวอยู่ด้านหน้า
เราเว้นไปตรงโน้นดีกว่าลูก ไป เว้นไปตรงโน้น
เอ้ยอย่า ทางก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
เอามาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ดอกหุบหรือเปล่า ไม่ใช่
ตัวมันสามครั้ง ที่เนี่ยเขาเรียกว่าคันนา เนี่ย อันนี้เนี่ย แล้วก็ให้เดินตามอันนี้ ถ้าเดินตามอันนั้นจะเป็นหลุมนานกระโดดลงละ
จึ๊บ
ถ้าเดินตามนั้นจะเป็นหลุมเป็นบ่อ ถ้าเป็นบ่อสีกันเตี้ยนะ
กลัวเหมือนกันนะทุกคน มันเป็นหลุม
อันนี้ลูกวัว
ใช่ อันนี้ลูกวัวนะคะ เกิดมาเป็นหมา ลูกวัวแต่กลายเป็นหมา วาย มีวัวอีกตัว อ่ะฮะ ลงไปยังไงดี อึ๊บ อุ๊ย ตก ไปตะลุยกัน ไปกัน ทุกคนเราตามยูทูบเบอร์ไม่ทันแล้วอ่ะ เราตามยูทูบเบอร์ไม่ทันแล้ว ตามไม่ทันแล้ว
ยายจะหาอุปกรณ์ให้ช่วย หมีข้ามมาโน่หมี ให้หมีไปก่อนดิ หมีข้ามเลย หมีไป หมีไปกะ หมีข้ามไปกะ หมีไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนหนูรอก่อน ฮะ เดี๋ยวก่อนรอก่อน
สามมันนะ
นี่ย้ายเน็ตก็
กำให้
ผักหวานกำให้แม่เนาะ โอ้โอ้มจิปุ่งใส่ขัน ชืด แม่เดินข้ามไปเดี๋ยวกันนะ
ถอยมาเข้าหันถอยมา
อ้าว มาเลยป่ะ ถอยไปผักหวานถอยไป ว้ายว้ายโอ้โหสะพานแขวนของเราถึงแล้ว
ว้าย เราจะไปไหนกันต่อคะ
เราจะไปทางนี้เลยจ้ะมาสวนยังไม่ถึงสวนเลยลูก
สวนที่ไหน ไปห้างกะ
อันนี้คือป่าอยู่เหรอ
อ๋อ อันนี้ก็ห้างนะคะ
เป็นห้างแล้วค่ะ
ห้างแบบ
อะ
Imperial
<laughs>
Imperial World ค่ะ
ว้ายตกหลุม เราจะมาหาน้ำเล่นกันค่ะ
ไทำลายแน่นๆเลยค่ะ
<laughs> ห้างนี่นะคะ นี่คือห้าง
วันนี้เรามาที่นี่เลยค่ะ
ว้าย ตัวอะไรอะ
ห้างค่ะ ไทำลายชัดเจนมาก
<laughs>
โอ้ยเลิศค่ะ
เรามาจิ้มดอกอันนี้กันดีกว่า ไม่เคยเจอมาก่อน เนื้อดอกใหญ่หุบด้วย ฮึบฮึบ นี่ตรงนี้ใบใหญ่ ถ้าสมมติว่าเราเอามือแหย่เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง นี่อันนี้ดีกว่า ไปเดี๋ยวตามเจ้าของช่องไปดีกว่าเดี๋ยวเขาโกรธ ไป
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ะ
ค่ะ
ตากล้องมือกล้องนะคะ โอ้แล้วขึ้นได้ไหมเนี่ย
ขณะนี้มือกล้องกำลัง หาน้ำเล่นอยู่ มีน้ำเล่น
ทำอะไรขึ้นหมดค่ะที่ขึ้นอยู่
เป็นดินเหนียวอ่ะ
อ๋อเช็คอินเลยค่ะที่ห้างแห่งนี้นะคะ <laughs> ห้างของเรา
อ๋ออยู่นี่
นี่ ไม่เราไปดูหมูปะลูก
ไป
แต่ไม่ใช่หมูเรานะ
น้ำนิดเดียวกะว่าจะมาเล่นน้ำ ตอนนี้คือติดใจดอกหุบ กลัวไม่กล้าเอานิ้วเข้าไป
อะไรอ่ะ พอก่อนนะลูก
เราไปดูหมูกันดีกว่า
ไปดูหมูก่อน ใช่ไป
ว้าย ไปทุกคน
มองว่าแป้ง แกนเจ้าหยัง
อ๋อมะม่วง
ตอนนี้คือหมีไม่อยู่
อ้าวมันหยังเลยยะหมู
ข้ามไปดูหมูสิ
โอ้ เราขึ้นมาแล้วโอ้โห
ไหนดูซิ <laughs> เหม็นโคตร <laughs> อ๋อไม่เหลือ ถ่ายดิ โหเหม็นสุด
อุ้ย
มันเป็นย่างนะ
ๆอ๋อ
อกอกอก
อุ้ยหมอโอ้หมอน่ะหมูสอนนี่
อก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 
อุ้ยมีหมูตัวน้อยด้วยนะลูก มาดูดิ
อุ้ย
ตัวเล็กอ่ะ
เราไปดูหมูเตี้ยตัวน้อยกันดีกว่า
เนี่ยมันจะขังก็ อุ้ยหมูเล็กหมูเล็กน่ารักจริงๆหมูเล็กน่ารัก ลูกหมูลูกหมู
คุกคุก
เอา เออมัน
เดี๋ยวแม่มันขางไปดีกว่า เรามาถ่ายแม่มันบ้าง
เอาคนถึงแล้วฮะเดี๋ยวเจอแม่นี่
คุกคุกคุก
นี่ตัวผู้
คุกคุกอุ้ย คุกคุกคุก
ตัวเฮือนผมแล้ว
เฮ้ยหมู ระวังนะมันวึบขึ้นมานะ
ตัวนี้
ตัวเล็กสีนี่จะวุบ
ตัวเล็กอะน่ารักเลยว่ะนี่
อุ้ย ใช่ เมื่อกี้แม่มันหันมาดูนะ
วิน่ารักอะดูสิเหมือนเด็กเลยอะ เหมือนเด็กน้อยเลย
จุ๊บจุ๊บ
น่ารักนะ
น่ารัก
ไม่มีหลายตัวจังเนาะ
นกตัว อันหมูกระเซกนี่ไง
เอาหอยเซกัส
มาสอนออกมาอย่างนี้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
ไปสวนห้องเรา
ไป เมื่อกี้เราเจอลูกหมูน่ารักมาก
อ๋อโอ้โหประตูห้างสุด
ประตู
ประตูห้าง ประตูสวนค่ะ
ไป นี่
อันนี้นะคะสวนนี้ปลอดภัยค่ะไม่มีโควิดแน่นอนสวนนี้ปลอดภัยค่ะ อ๋อ คุณนายขนอะไรออกเยอะแยะ
จัว
ได้ก็
เราเปิดไม่ได้แล้ว
เปิดไม่ได้จ้ะห้างปิด ห้างปิดกี่โมง
ห้างปิด
สวนปิด
ไม่ห้างไม่มีปิด ห้างไม่มีปิดค่ะ
สวนยายมอน
อุ๊ย
สวนยายมอนจริงๆนะ
กล่องนม
สวนนมยายมอน
กล่องนม เราจะไปเด็ดต้นมะนาวกันดีกว่า
ใช่โอ้ไปย่ามันได้ยังไปมันนะ
มันกลัวมัดส้มอ่ะ
เอ้ย
เขาก็มันเป้าใจนะ
กดสองรอบเหรอ
ไปดูในสวนกันนะคะ
เออผมรักของยาเนี่ย
นะ
ของเป้านะ
อุ้ย
โอ้เป็นยังมาแห้งจัง
เขาเอายามายัดให้
นี่ลูกไข่ต้นมะขามสิ ยังมันดูแห้งๆเนาะ
แน่นอนฮะเขาชี้หู
นี่ก็เขาจะใหญ่ยังนะ
เขาก็ไม่แน่นอน
ยังเป็นคนแบบดีจังเนาะ
นิสัยไม่ดีเลย
ตอนนั้นเราไม่
เขามากินสวนเขาอ่ะ เนาะ นี่มันดีก็แบบนี้ก่ะ
แน่นอนนะ
นี่
ดีเขา
เสียมันดี
นี่เอาเขาค่ะแม่เนี่ย
ตอนนี้นะคะทุกคน
เขาจะไปซ่อนยังเนาะ ต้นมะหนุน
แต่เราตามคุณพิสมัยไปดีกว่า
ยายไปได้เอาเสียมมากะ ยายถึง
เดี๋ยว
ฮะ
ไหน
น่ะทั้งที่มันเป็นของเฮาเนาะ ไม่รู้ ไม่รู้มันจะมีไหมนะ ไม่มีเสียม
เราต้องหาอาวุธ
นี่นะแต่มีกันนี่ลองเคาะๆกันนะ มันก็ชื่นๆอยู่นะ
กำลังจุ่ม
เออฝนมันกำลังได้ฝนเนาะ
อืม แล้วจ้า
มีเตี่ย
อยากเล่นน้ำจังเลย
น้ำอะไรลูก
น้ำสงกรานต์มั้งแม่เราไปเอาน้ำมา
อ๋อ ไปดูซินี่ต้นดอกพุดนี่เดี๋ยวช่วยยายเก็บดอกไม้ แล้วก็เอียงไว้ด้านข้าง นี่แหละ
เราไปไหนกันดี
เราไปตรงนั้นก็ได้
แม่นำทาง
ต้นนี้ขนุนอันนี้ขนุนที่แกงล้ำๆนะก็เจ้ายายมนุนนี่ไง ยายมนุนนี่ตีแกงล้ำๆไปใจกะมนุนนี่ใจตีแกงล้ำๆก็
แค่เทียบแก้วนั่นละ
กะ
แล้วเดี๋ยวต้มมาแต่เดี๋ยวเขาเดี๋ยว
อ๋ออี อ่ะไป น้ำกิตตี้กิตตะนะ
เอาแป้น
มันเอาเป็น เฮ้ยมันบอกใครมีน้ำเนาะเป็นแต่เป็นเยอะ
ว้าว
นี่ไงดอกพุดย้ายต้นไงเนาะ มะนาวนี่ไงแต่ว่ามันลูกเล็กลูกเป็นเยอะมากเลยโหดูดิ
ถ้าลูกเล็กคือส้ม
นั่นน่ะสิเป็นส้มหรือเปล่า ลูกมะนาว
ไอ้แค่วันนั้นไอ้ว่า เลยเดี๋ยว
ฝั่งนี้ลูกฝั่ง เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นแกนน้อยไปเหียแล้ว
ไป
เหมือนปาดนะนี่ไง นี่เลยมะนาวแต่ว่าลูกจี๊ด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 
ว้าว เดี๋ยวเราจะนี่
นี่ใหญ่หน่อย
มันเป็นไหม
นี่อันนี้ใหญ่สุด
นั่งหนุนเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
อ๋อมันหนุน
นี่ทีแรกไม่ผมไม่ไกล
ต้องว่าเป็นเนี่ย เก่งมันนี่เนาะ
เอาจังกันนี่เขา
ยายมาปลูกเลย
เราพูดกันเลยนะฮะ
จึ๊บ ไม่รู้คือต้นอะไรแต่ว่าเอามา ชิชิ มีน้ำบ่อเหรอ เดี๋ยวมันจะเป็นไฮไลท์ ไฮไลท์ ไฮไลท์ เรามาลุ้นกันว่ามันมีจริงหรือเปล่า มันมีน้ำอยู่หรือเปล่า แม่ หนูเก็บอันนี้มา
เก็บอะไรนี่ไงบ่อน้ำ
อ้าว เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้บ่อน้ำที่เราขุดแล้วก็
มันเป็นบ่อ
ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีน้ำตอนที่แม่ปลูกมะลิอะ แล้วก็ เลยขุดตรงนี้แล้วก็ตอนที่ผักหวานเล็กๆเนี่ยแม่ปลูกมะลิหมดเลยแถวเนี้ย แล้วผักหวานก็มาเก็บด้วยนะเคยมีรูปอะตอนที่ผักหวานเล็กแล้วก็มาเก็บ จำไม่ได้แล้ว หรือว่ายังไง <laughs> อ่ะไป
ตอนนี้เหวอไปแล้ว
ตอนนี้เวอร์แล้วอ่ะ
จิ๊จิ๊จิ๊
จ้ะ โอเค
อันหัวของโอ้
อยากไปเล่นน้ำ
วิ มันไม่มีน้ำ อ่ะเดี๋ยวซื้อให้ มีมะละกอนี่ไง โอ้ยดอกรัก
มะละกอแล้วก็ไม่ค่อยจะกิน
ใช่
ไม่กินครั้ง
ดอกรัก อ๋ออันนี้ นี่อันผักละอียายมาปลูกอย่างตำแต่ กล้วยอ้อยกล้วย กล้วยกล้วยกล้วยเรื่องกล้วยกล้วย
มันจะกล้วยทำได้
วิแต่ยายมะละกอนี่เหมือนนะนี่เลยเหมือนเนี่ยก็ ตีหวานหวานนั่นเนี่ย
เออ
แม่นก็
อะไรอ่ะ
เราจะตันได้มากินก็
มันคืออะไร
จะมีคนเอาไปเกิดกินก่อน <laughs> ที่มันหวานหวานอ่ะ
แล้วควร ติดเลย อะไรอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ อะไรไม่รู้อันนี้อีกพันหนึ่งนี่กลมๆส่วนอันนี้
พึ่งพึ่ง
พึ่งเหรอ
นี่ ไป
วิมาแขว้งนี่ลูกนี่เก็บ เวลาเก็บอันนี้ลองเก็บดูสิหนูก็ลากอันนี้ลงไปหนูลองเก็บสิ
ลากยังไง
เนี่ยหักอันนี้ลงไป ลองเก็บสิ จะได้เผื่อแม่จะให้เก็บเอามือสองข้าง
ยืยลงยืยลง
เอามืออีกอันถือไว้ตรงนี้ จ้ะ แล้วก็ลากลงไปได้เลย
ลากลงไป
ลากลงไปจังมันเห็นไหมได้แล้วนี่เชี่ยวหน่อยเชี่ยวหน่อย นี่ นั่นก็จะได้เก็บได้อ่ะให้ยาย มีเห็นแล้วก็ มีข้างบนนนหนนอันจะเก็บไหมอ่ะให้ยายลากลงมาเนาะ อันนี้อ่ะ
มันหันไป
นี่แหมอัน
เพราะนั้นบนหน้าฟังทำ
อุ้ย เอาอันนี้อีก จ้ะ อันนั้นยื่นให้ยาย โอ้นี่แหมอันอ๋อ เก็บสิ ลองเก็บดู อะไรหักไว้ก็ได้ เดี๋ยวมันก็โตใหม่ แต่จริงๆถ้าเรามีอะไรตัดเราก็เอาอะไรมาตัด ได้ไหม
อืม
อ่ะไม่เป็นไร
<laughs>
ไป
หมดแล้ว
หมดแล้วเดินไปเลยข้างหน้าเลย
ด้านหน้า
ดูด้วยนะว่าเป็นหลุมเป็นอะไรสังเกตดูว่ามีหลุมมีอะไรไหม
ทางไหน
อ๋อนี่กล้วยยังไม่ย้ายกินได้ก็
อ๋อ
เออยังไม่แก่นน้อยได้ป่ะ
นี่นะ
เออไป ย่างไปตั้งปุ่น มีอย่างให้เก็บลูก หน่อก็ยังไม่มี
ที่หนูมานี่ก็คืออยากเล่นน้ำ
อ๋ออยากเล่นน้ำเหมือนตอนที่มาทุ่งนาเหรอช่วงนั้นมันต้องอันนั้น มันต้องตอน
ไปตามยายใช่ไหม
มันต้องแบบ ตอนที่ทำนามาทางนี้ดีกว่าลูกนั้นไปยาก อันนี้เก้าอย่างนี้กำลังปลูกนี่
ทุเรียน
เอออีเอ้ยทุเรียนโตเร็วๆนะ ไป
ตอนเร็วๆนะ
ไม่ใช่อันนั้นนะข้างล่าง
อะไร
<laughs> อันนี้ไม้
ตัวเร็วๆนะ
จะ ไม้เขาจะปักไว้เผื่อว่าคนมองไม่เห็นว่ามีต้นไม้ นี่ก็ต้น ใบเสี้ยวดอกเสี้ยว ต้นเสี้ยว ต้นไผ่
ไปเจ้าไป
อ่ะ รู้จักต้นอะไรบ้าง
เด็กกินกัน
ยังนะ เออมะยงชิด
ไม่เห็น
มะนาวรู้จักมะนาว
เนี่ย
อ๋อตีกอดเอามาลูกสุโขทัยมากะ
รู้จักมะนาว
จ้ะรู้จักมะนาว มะยงชิดมันบ่เป็นกะ
รู้จักมะยงชิดไม่ใช่
เออมันอย่างมาเป็นจ้าอันเนาะ แหมรอบหน้าอาจจะได้กินแล้วนี่มาอันนี้นะอย่างก็หน่อไม้นี่เนาะ
ไปกัน
จ้ะ จ้ะ
ไปกัน เราไปสำรวจรอบ
รอบตรงไหนลูก
รอบ
ได้ จะไข่กับบ่ค่อยก่อใหญ่เนาะก่อบ่ใหญ่ ต้นนั้นอีกแล้วเหรอไป
ชอบเล่นน้ำ
อันนั้นต้นท่อก็ย้ายหรือว่ามาละมุดนะ นี่ก็นั่น
นอน
เออมาท่อ
ไป
ไป
ทางนี้
จ้ะ อ่ะออกประตูห้างเลยจ้ะ ไปได้ไม่เป็นไร
กลัวพึ่ง
มาท้อมาแท้
อืม
ไม่มีอะไรนะก็หัวให้
เอ้าลงน้ำอีกเอ้าอยากลงน้ำซะ ชอบน้ำซะงั้นอ่ะ
เราอยากเล่นน้ำสงกรานต์ด้วย
อ๋อ จิ้มแล้วมือเข้าไปยังไงล่ะลูก
จิ้มแล้วก็เอามือเข้าไป
อ๋อ ลองจิ้มดูดิ ใบใหญ่ๆเลยนี่ใบใหญ่ๆเลยจิ้มดิ มันไม่เป็นไรนี่ไงมันจะเป็นอะไรเนี่ยมันแค่หุบ
ไม่เอามือเข้าไปแล้วก็
นี่ นี่ไง
ไม่เป็นไร
มันไม่เป็นไร
มันเป็นแค่ใบเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันหุบ
อืมจำหน้าตามันไว้สิว่ามันเป็นต้นแบบนี้จะได้ไม่กลัวแต่ว่ามันก็มีหนามอยู่นะ เวลาเราจิ้มมันก็หุบไป ไป ไปหรือยัง นั่นนั่นติดใจติดใจ <laughs> ไป ไปแล้ว อุ้ย เฮ้ยยายเหงาก็ อยากนะ กลัวก็มีสติลูก อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้โอ้ไปเร็วเร็ว
เดินแบบ
อ๋อเดินแบบ <laughs> อ๋ออุ้ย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  ไม่มีอะไร <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาเอาเอามาแล้วมานี่ อย่าไปใกล้มัน ไปเดินแบบเดินแบบเนี่ยมันเกลียด
แบบ
นี่แล้วถึงแล้วจุดมุ่งหมายของเราก็คือ
เนี่ยมันห้อยขวา
เก็บดอกคำปูจูเจ้า <laughs> นี่นะลูกเก็บดอกไม้ช่วยยายนะ
ดอกคำพูดจุ
โอ้ยยายแบบนี้อย่างเก็บกะ
น่ะเอาเกี๊ยวเอา
อ๋อเด็ดสั้นๆเลยก็ได้ลูกเด็ดตรงโคนมันเนี่ย
เด็ดพอ
เออ เดี๋ยวแม่สอนนะนี่ไงอย่างนี้แล้วก็เด็ดโคนอย่างนี้เลยนี่
เด็ดคน
เออนั่นแหละเด็ดตรงควันมันเลย ไม่กลัวแล้ว
เอาให้หมดเลย
เด็ดดอกสวยๆนะ
เอาดอกสวยๆนะ
เออที่มันแห้งไม่ต้องเอา นี่ไงนี้ก็สวย
ไปใส่ใบ
เออ อ๋อใส่ใบสี ดอกสวยๆดอกใหญ่ อ่ะแม่ใส่ถุงมา เอาลูก อ๋อใส่ใบสีบันไดเลยยาย ใบสีบันได
นี่คนนี้
อ๋อเอาไปไว้ข้างนั้นเนาะเพื่อได้ใจ
ไว้ ใส่นี่
น่ะมีเวลามาละ เดี๋ยวก็วันโน่นวันนี้อ่ะลูก อ่ะใส่ถุงเลย
ส่วนแก
ไม่ลงอ่ะมาเอานี้กัน เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้วเนี่ยกลับไปก็อาบน้ำเลยลูก ร้อน
เข้าไปเดี๋ยวเอาขันคนละค่ะอันพรุ่งนี้ด้วย
ยังไงนะอ่ะ
สาดกัน
อะลูกฮะอ๋อ
สาดกัน
พรุ่งนี้จะชวนแม่เล่นน้ำสงกรานต์เหรอ
ไม่วันนี้ อันนี้กับพรุ่งนี้ นั่นแหละ
ไปกลับบ้านกันอันนี้ข้ามได้ไหม ข้ามได้ ข้ามเองได้อยู่เนาะเอออันนี้เรามาบ่อยแต่เมื่อกี้เพิ่งมา
กลัว
ก็ไปฝั่งโน้นไงลูกเมื่อกี้เราก็อ้อมไปตรงโน้น ย้ายไปก่อนเด้อ ไปมาข้ามได้ย้ำกลับมา ไป จ้ะ มาทางนี้เลยเนี่ยเห็นไหมวัว มองหน้าอยู่แล้วเนี่ยไปชี้หน้ามันแม่ด้านข้างอย่าไปใกล้สิมาฝั่งนี้สิ ลอดตรงนี้ขึ้นตรงนู้น อ่ะ เนี่ยเวลาที่ไปไหนนี่เห็นไหมเวลา มีอันตรายอยู่ข้างหน้าก็ต้องหาทางอื่นไปไม่ใช่ว่าดันทุรังไปตรงที่ มี อันตราย นี่เลย
แล้วมันก็จะอ้อมขึ้นมาตรงนี้
ใช่เราไปตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนั้นก็ได้ เอองั้นก็ขึ้นอ้อมตรงนั้นลองคิดสิว่าจะไปยังไง ก็เดินอ้อมเดินอ้อมก็เดินกลับที่เดิมแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราก็มาทางนี้ เอ้าหมีกลับแล้วเหรอมองไม่เห็นเลยอ่ะ นี่ไงทางเดิมที่เราไปเมื่อกี้
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เผื่อมันตกน้ำแล้วก็ว่าย
เราก็ไปฝั่งนี้โอ้ อย่างหมีนี่มันสุดยอดแล้วลูก
เพราะอาข้ามได้เลยเหรอ
จ้ะ ไปเลย อ้าวแล้วก็ไปตรงนี้เนี่ยหันมองหน้าเลยเห็นไหม ไปตรงนี้ เดินมา
ว่ายมันกัน
เออตามแม่มาอ่ะ มาเลย ก็น่าจะตกใจเอ๊ะไม่เคยเห็นสักทีมาทำอะไร ตัวสีดำๆหรือว่าเป็นลูกวัวหรือเปล่า <laughs> แม่ก็เสื้อสีดำลูกก็เสื้อสีดำอยู่เนี่ย แต่เย็นนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ
หมีก็เป็นตัวสีดำ
วิมองหน้าเอาเรื่องเลยนะเธอ ไหนดูสิ กัตติยา channel ค่ะ <laughs> ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เนี่ยมันถอยหลังอ่ะมันกลัวเรา
อ้าวเหรอ
น่าเห็นไหม
จริงๆมันก็กลัวเราแหละไม่ใช่ว่าแต่เรากลัวมันหรอก
มันถอยหลัง
อ๋อฉันมาเที่ยวเฉยๆค่ะ
ก็เป็นต้องข้าม
อ่ะเมื่อกี้ผักหวานข้ามตรงนี้ไง ปึ๊บ รอบสอง เยี่ยม
ไม่จริงๆลงมาตรงนี้ก็ได้
เออ นี่จริงๆก็ไม่ไกลบ้านเรา สวนก็มองเห็นอยู่ เห็นหลังคาบ้านอยู่เลย
สีฟ้าฟ้า
ใช่แล้ว <sighs> ฉันก็
จิ้มก่อนไป
จิ้มอะไรเหรอ อ๋อ
ลาเพื่อนลาเพื่อน
ถึงแล้วเนี่ย บาย